Bangkok Thailand รีวิวลอดช่องไทยพี่น้อง กิโลหนึ่งยี่สิบสองบาท ยี่สิบสองบาท อิ่มสามวัน ชีวิตไม่เน้นกินข้าวนะคะ เน้นกินขนมบุยไปตรวจสุขภาพมาแล้วพี่น้อง ทุกอย่างปกติ ใส่น้ำเชื่อม ใส่กะทิ ว้ายโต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 สวรรค์บันดาลดลให้เรามาเออเสียไม่หมดเลยโอ้ยพี่น้อง พี่น้อง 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 กินอยู่อย่างไทยพี่น้อง เมืองไทยไม่ไปไม่รู้ อ๋อ ไอตัวลอดช่องนี้นะ มัน มันอยู่ในตู้เย็นเด้อ เออ อยู่ในตู้เย็นมา เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่น้ำแข็ง เออ แล้วน้ำเชื่อมเนี่ย วันนี้ก็ เอ่อ ทั้งน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ อืม น้ำตาลปี๊บนี่จะเพิ่มความหอมเนาะ อันนี้ถ้าได้ยิ่งได้อ่ะ กะทิอบควันเทียนนี่ยิ่งสุดยอดเลย อันนี้ก็บ่เหลือเลยแหละพี่น้อง ว้ายบ่เหลือ มากินน้ำกัน โอ้ย สวรรค์เนี่ย นี่คือสวรรค์ สวรรค์ชัดๆ อือข้าวไม่ทันได้กินได้ไหมเนี่ย กินมะม่วงเราก็กิน กินม่วงดิบไปพี่น้อง กาแฟดำ มะม่วงดิบ ลอดช่อง เดี๋ยวค่อยกินข้าวโธ่ก็ใส่น้ำปูนใสเนาะล่างล่าง เอาไปล่าง เอาน้ำปูนใสออกก่อนพี่น้อง หอมหอมพี่น้องมันจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะเขาขายเนี่ย อืมแต่แต่เลือกตัวเล็ก อืม ตัวใหญ่มันเหมือนจะจืดๆกว่า อืม อันนี้มันแทรกน้ำกะทิได้ดีกว่า อืม เป็นความสุขพี่น้อง เพิ่งไปตรวจสุขภาพมา ทุกอย่างปกติ ยกเว้นระบบประสาท <laughs> อืม น้ำตาลร้อยเดียวพี่น้อง ปกติต่ำกว่าร้อยเด้ร้อยหนึ่งนี่ อืม ถือว่าปกติ จะไปตรวจกินกล้วย หอมทองลูกเบอเริ่มไปลูกหนึ่งแม่ลืม ลืมว่าหมอจะตรวจน้ำตาลเนาะ อืม อืม ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ ที่มาเยี่ยมชมจ้า เจอกันคลิปหน้า Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye. โอ้ยแมงมาลงแล้ว